ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Riviews ช่องที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิว ทดสอบการขับขี่ และรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์จากทั่วโลกวันนี้ เราจะพาคุณมารู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Frog เจ็ด รถยนต์รุ่นใหม่ที่หลายคนจับตามอง ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีล้ำหน้า และสมรรถนะที่ลงตัวซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจในปีนี้เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Frog เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อเน้นทั้งความดุดันและความลู่ลมด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านหน้ามาพร้อมพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูแข็งแรงผสานกับไฟหน้า แอล อี ดี ทรงคมที่ช่วยให้แสงสว่างชัดเจนขึ้น และเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ ตัวถังที่ถูกออกแบบให้มีความเรียบลื่นพาดผ่านไปถึงด้านท้ายที่ดูทันสมัยพร้อมพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบกับสปอยเลอร์ท้ายที่เสริมลุคสปอร์ตได้อย่างลงตัวความสูงจากพื้น และซุ้มล้อที่ออกแบบมาอย่างพอเหมาะทำให้ตัวรถสามารถใช้งานได้ดีทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรดเบา ต่อด้านขุมพลัง Frog เจ็ด รุ่นใหม่นี้มาพร้อมพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันใหม่ที่ผสานพลังของเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าให้สมรรถนะที่แรงและประหยัดน้ำมัน โดยให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยหกสิบ แรงม้าพร้อมพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้รวดเร็วอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในราว หก ห้า วินาที ซึ่งถือว่าทำได้ดีสำหรับรถไฮบริดในกลุ่มนี้การทำงานของเครื่องยนต์มีความเงียบและนุ่มนวลด้วยการพัฒนาเรื่องการเก็บเสียงและการออกแบบระบบส่งกำลังระบบเกียร์แบบอัตโนมัติ แปด สปีด ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหล และยังมีแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยในรุ่นสูงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนและเสถียรภาพขณะขับขี่ โดยมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลายเช่น Eco Comfort Sport และ Off-road เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพถนน และความต้องการของผู้ขับขี่ภายในห้องโดยสารของ Frog เจ็ด นั้นให้ความรู้สึกพรีเมียมด้วยวัสดุคุณภาพสูงการตกแต่งภายในอย่างประณีตและการจัดวางอุปกรณ์ที่เน้นความสะดวกสบาย หน้าจอแดชบอร์ดดิจิทัลเต็มรูปแบบผสานกับหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสี่ นิ้วที่ตอบสนองเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบสั่งการด้วยเสียงระบบนำทางแบบคลาวด์พร้อมพร้อมรายงานสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ช่วยให้การเดินทางราบรื่นเบาะนั่งหุ้มหนังพร้อมพร้อมระบบระบายอากาศ มีที่รองหลังปรับได้และระบบแอร์แบบแยกโซนสองฝั่งเบาะหลังมีพื้นที่เพียงพอและสามารถเอนเบาะได้ เพิ่มความสบายในระยะทางไกล มีพอร์ต ยู เอส บี ช่องชาร์จไร้สายและปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ช่องเก็บสัมภาระกว้างขวางพร้อมพร้อมระบบพับเบาะท้ายเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานด้านความปลอดภัย Frog เจ็ด มาพร้อมพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้น พร้อมพร้อมระบบป้องกันการชนล่วงหน้าที่ตรวจจับวัตถุและหยุดรถอัตโนมัตินอกจากนี้ยังมีระบบเตือนผู้ขับเมื่อเกิดอาการเหนื่อยล้า และระบบจดจำป้ายจราจรเทคโนโลยีภายใน Frog เจ็ด มีความล้ำสมัยโดยมีผู้ช่วยอัจฉริยะที่เรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับ เช่นการปรับเบาะอุณหภูมิและเพลงที่ชื่นชอบโดยอัตโนมัติ ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบบทช่วยให้รถทันสมัยตลอดเวลา โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการหน้าจอแสดงผลบนกระจกหน้าช่วยให้ผู้ขับรับข้อมูลสำคัญได้ โดยไม่ละสายตาจากถนนการขับขี่ของ Frog เจ็ด ให้ความรู้สึกคล่องตัว และนุ่มนวลระบบกันสะเทือนที่ปรับใหม่ลดแรงกระแทกได้ดีควบคุมอาการโค้งของตัวรถในโค้งอย่างมีประสิทธิภาพ พวงมาลัยให้ความแม่นยำตอบสนองไว้ช่วยให้ขับขี่ได้มั่นใจทั้งในเมืองทางหลวงหรือเส้นทางที่คดเคี้ยวในเรื่องความประหยัดน้ำมัน Frog เจ็ด ทำได้ดีเยี่ยมด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยราว สี่สิบห้า ไมล์ต่อแกลลอน และสามารถขับขี่ด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวได้ไกลถึง สามสิบห้า ไมล์เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองการชาร์จด้วยเครื่องชาร์จระดับ สอง ใช้เวลาประมาณ สาม ห้า ชั่วโมง พร้อมพร้อมระบบเบรกแบบชาร์จไฟกลับสำหรับ